โบเคนพิงค์ นิชิโฮริ ซากุระ สาวสุดเคร่งครัดผู้ปฏิบัติงานอย่างขึงขังกับความหลังที่ไม่ธรรมดา อื้อหือ
นักผจญภัยผู้ลุ่มลึก โบเคนพิง
โกโก้วิเคิลประจำตัวโกโกมารีนหมายเลขห้ายานพาหนะประเภทเรือดำน้ำเมื่อทำการประกอบร่างจะแปลงเป็นแขนซ้ายของหุ่นไดโบเคนบุ้ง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 โบเคนพิงสาวผู้จริงจังกับงานแบบขั้นสุดและยังเป็นคนที่ยิ้มยากเลยอาจจะดูดุไปบ้างเธอยังเป็นคนแรกที่โบเคนเรสเอ่ยปากชวนให้เข้าร่วมกับโบเคนเจอร์บุกไปถึงสนามยิงเป้าเลยนะนั่นซึ่งอดีตของซากุระก็ไม่ธรรมดาเพราะเธอคือลูกของหนึ่งในบุคคลที่รวยติดอันดับโลกแต่ด้วยความเบื่อหน่ายกับที่บ้านที่เข้มงวดและเธอต้องการค้นหาในสิ่งที่ตัวเองชอบจึงตัดสินใจเข้าทำงานกับกองกำลังพิเศษและยังมีดีกรีเป็นนักกีฬาในประเภทของการยิงแบบขั้นเทพซะด้วยไม่อยากจะนึกถึงตอนโมโหเลยด้วยความเป็นคนจริงจังและยิ้มยากบางครั้งก็ส่งผลต่อการทำงานไปบ้างอย่างตอนหนึ่งที่ได้ออกหาพรีเชียสและได้พบว่ามีเด็กหยิบไปซึ่งการเข้าไปขอของเธอก็ดูจับไม่เป็นมิตรเอาซะเลยเด็กวิ่งหนีสิแบบนี้ทำให้เธอต้องงัด skill ความ friendly ยิ้มแย้มแจ่มใสเพื่อให้เด็กยอมคืนสมบัติแบบดีๆยิ้มสว่านเยิ้มนิสัยจริงจังกับงานแบบนี้ในบางสถานการณ์ที่จำเป็นจะต้องเป็นผู้นำในการออกคำสั่งแทนเธอก็ทำได้ไม่เลวเลยนะนั่นในหลายๆครั้งที่เหตุการณ์ดูไม่น่าจะมีทางออกซากุระก็ดูเป็นคนที่คิดแผนได้ไวและดีซะด้วยบางทีในทีมยังสงสัยเลยว่ารู้ได้ไงเธอจึงตอบไปว่า
ในบางทีแล้ว ก็จำเป็นจะต้องเดาเหมือนกันนะ
อาจจะดูขึงขังและยิ้มน้อยไปบ้างแต่เมื่อไหร่ที่ทำให้ซากุระต้องโมโหบอกเลยว่าแกไม่รอดแน่ ความทุ่มเทที่มีกับงานก็ยังไม่จบเมื่อในตอนหนึ่งจำเป็นที่จะต้องสวมรอยเข้าไปในกองถ่ายและรับบทพิธีกรไอดอลเพื่อแย่งพรีเชียสมาแบบเนียนๆก็เรียกได้ว่าทำถึงอาวุธประจำตัว Hydro Shooter อาวุธประเภทปืนแรงดันน้ำรูปแบบเรือดำน้ำมีพลังแรงดันที่สูงปรี๊ดไปแวะดูท่าของแม่สาวกันสักนิด
ไฮโดรชูเตอร์ ชูเตอร์เฮอริเคน
ในช่วงท้ายเมื่อจบภารกิจก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก็แสบใช่ย่อยเมื่อซากุระขอให้ตาลุงช่วยปลอมตัวเนียนๆให้หน่อยเพื่อที่เธอจะแอบเข้ายานตามโบเคนเรสไปแล้วก็สำเร็จสมใจอยากยิ้มกรุ้มกริ่มอะไรแบบนั้นเจ้ะ